สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ameena Tarot นะคะ วันนี้เราจะทำคลิปเปิดไพ่ random กันนะคะ ซึ่งเราจะทำกันเป็นประจำเนาะอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ เป็นการเช็คพลังงานของคุณแล้วก็เขาคนนั้นนะคะ ชื่อหัวข้อก็คือว่าพลังงานคุณ แล้วก็พลังงานของเขาในตอนนี้ที่มีต่อกันนะคะ เราจะทำกันเป็นประจำเนาะสัปดาห์ละ1ครั้ง จะมีกองไพ่อยู่2กองนะคะ กองด้านบนแม่หมอจะเช็คพลังงานของคุณก่อนนะ พลังงานของคุณหรือว่า ผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณก็ดูก่อนว่าพลังงานตรงกับของคุณไหมนะคะ ถ้าตรงมากตรงน้อยนะคะ แต่คุณรู้สึกว่าคุณอยากฟังต่ออย่างเงี้ย คุณก็สามารถฟังต่อได้นะคะ แม่หมอจะเช็คพลังงานของคุณก่อนนะ ก็คือเป็นกองไพ่ด้านบนนะคะ แล้วก็กองไพ่ด้านล่างจะเป็นการเช็คพลังงานของเขาคนนั้น คนที่คุณนึกถึงนะคะ ว่าตอนนี้พลังงานของเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไงเนาะ คลิปนี้เป็นการเปิดไพ่ random EP ที่ 14 นะคะอ่ะเราจะมาเริ่มที่ การเช็คพลังงานของคุณ หรือว่าผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนเนาะว่าตอนนี้พลังงานของคุณ ที่มีต่อเขาคนนั้นนะคะ ว่าตอนนี้พลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นเป็นยังไงนะคะ ขอเช็คพลังงานของผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ พลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นเป็นยังไงนะคะ จะเปิดไพ่อยู่ 5 ใบนะคะ 5 กองนะ 5 ใบนะ แล้วก็ขยายอย่างละ1ใบนะคะ ขอเช็คพลังงานของผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ที่มีต่อเขาคนนั้นเนาะว่าเป็นยังไงขอไพ่ช่วยบอกที เปิด5ใบนะคะ แล้วก็ไพ่ใบขยายเนาะของ Hanged Man Hanged Man อะไรพลังงานของคุณนะ พลังงาน Hanged Man หนึ่งไม้ Nine of Wands Page of Wands ใบหนึ่งเนาะ สี่เหรียญ ขอขยายอย่างละหนึ่งใบนะคะ โอเค Nine of Pentacles The World Hierophant สองถ้วย 10 เหรียญ ไพ่ใต้สำรับ โอ้ Devil เหรอ พลังงานของคุณ Devil ขอขยาย Devil ขอขยาย Devil อ๋อ โอเค แปดถ้วย โอเค พลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นในตอนนี้นะคะ ตอนนี้คุณขอหยุดทุกอย่าง หยุด หยุดจริงๆนะคะ พลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นนะคะ หยุด หยุดความสัมพันธ์ หยุดการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ แต่ก็คุณก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าตัดขาดอะไรขนาดนั้น แต่คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันทำให้คุณรู้สึก มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกสบายใจอะ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกหนัก รู้สึกหน่วง บางทีมันเหมือนเป็นความรู้สึกที่ toxic อะ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวอะ่ะ คุณไม่ไหว คุณขอหยุด คุณขอออกจากความสัมพันธ์นี้ไปดีกว่า คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ได้ ตอนนี้คุณมีกำแพงเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณมีกำแพงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คุณอยากที่จะหลุดออกจากความรู้สึกตรงนี้ ซึ่งจริง ๆ ใจคุณไม่ได้ตัดจากเขาไปซะทีเดียวนะ เพียงแต่คุณคิดว่าการที่จะไปต่อหรืออยู่ต่อในความสัมพันธ์นี้ มันมีแต่จะทำให้คุณทุกข์ คือคุณรู้สึกว่ามันทุกข์มากกว่าสุขอะ เออ โอเค มันมีความผูกพันอยู่ในนี้ก็จริง แต่ว่ามันเป็นความผูก มันเบาบางอะถ้าเทียบกับความทุกข์ที่คุณได้รับนะคะ ถ้าเทียบกับความรู้สึกหนัก ความรู้สึกหน่วงของความสัมพันธ์นี้นะคะ บางเคสบางคนเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic มาก ๆ เลยด้วยซ้ำไปนะคะ บางคนอาจจะแค่ทำให้รู้สึกว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้ายังฝืนไปต่อเนี่ย มันก็รังแต่จะมีแต่ความทุกข์มันมองไม่เห็นความสุขอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ ตอนนี้พลังงานของคุณก็เลยขอออกจากความสัมพันธ์นี้ดีกว่า ขอหยุดความสัมพันธ์นี้ หยุดที่จะไปต่อ หยุดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ขออยู่นิ่งๆ เฉยๆ ขอหยุดความสัมพันธ์นี้ก่อน แล้วคุณก็ไป แต่คุณได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตจากความสัมพันธ์นี้นะ คุณรู้สึกว่าคุณได้ประสบการณ์ ได้เรียนรู้แล้วก็เติบโต แต่การที่คุณจะไปข้างหน้า ตอนนี้พลังงานของคุณคือไปข้างหน้าแล้วนะ คุณไปข้างหน้า คุณเห็น คุณกำลังเอาเหตุผล หลักการแล้วก็เหตุผลมานำความรู้สึก คุณจะไม่ยึดเอาความรู้สึกเป็นหลักแล้วนะคะ คุณจะเอาความถูกต้อง ความเหมาะสมมาเป็นหลัก คุณเรียนรู้แล้วก็เติบโตจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แล้วคุณก็กำลังจะพุ่งทะยานไปข้างหน้า คุณพยายามที่จะหาสิ่งเรียนรู้แล้วก็หาสิ่งต่างๆ ที่คุณชอบ แล้วก็ทำนะคะ ศึกษาหาความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความรู้ในด้านต่างๆ ทักษะหรือว่าความสัมพันธ์รวมถึงความสัมพันธ์ด้วยนะ คุณกำลังสนใจความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณรู้สึก happy อะถึงแม้ความสัมพันธ์ที่ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ จริงจังหรืออะไรใด ๆ แต่ว่าถ้าความสัมพันธ์นั้น ถ้า connection นั้น ถ้าคนคนนั้นที่เข้ามาในชีวิตคุณทำให้คุณรู้สึกดี คุณก็จะใส่ใจแล้วก็สนใจความรู้สึกความสัมพันธ์ตรงนั้นมากกว่า นะคะ ก็คือในขณะเดียวกันคุณก็ หานู่นหานั่นหานี่ทำ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณชอบ เป็นสิ่งที่คุณถูกใจ แล้วคุณกำลังก้าวไปข้างหน้าในชีวิตของคุณ นะคะ ถ้าเทียบกับเขาคนนั้นคุณกำลังหยุดแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง นะคะ คุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็หยุดนิ่งสนิทเลยเนาะ ถึงแม้ว่าจริง ๆ ในใจคุณก็ยังรู้สึกผูกพันกับเขาแหละ ถึงแม้ว่าจริง ๆ ในใจคุณ ก็มีบ้างเหมือนกันที่อยากจะกลับเข้าไปในความสัมพันธ์เนาะ แต่ พลังงานตรงนี้มันเบาบางมากอะถ้าเทียบกับ Devil ของคุณที่มันออกมานะ คือไพ่หลัก Major ก็จะมี Devil แล้วก็มี Hangman อะ น้ำหนักมันเยอะ น้ำหนักมันเยอะมากนะคะ ถ้าเทียบกับ ไพ่อื่นๆเนาะ คุณก็เลย อย่างพลังงานของความรู้สึกผูกพันยังกลับมาในความสัมพันธ์หรืออะไรเงี้ย ก็มันก็เป็นพลังงานแฝงที่อยู่ในนี้นะคะ คุณก็คือก็ยังมีความรู้สึกตรงนั้นอยู่บ้าง แต่ถ้าเทียบกับ ความรู้สึกหนัก ความรู้สึกหน่วง ความรู้สึกของความไม่สบายเนื้อสบายตัวไม่สบายใจที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้มันเยอะกว่านะคะ อันนี้ก็คือพลังงานของคุณที่มีต่อเขาในตอนนี้เนาะ อ่ะถ้าใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันตรงนะคะ อาจจะตรง 50% 30% 60 70 80%ก็แล้วแต่นะคะ ก็ถ้าคุณรู้สึก มันตรงแล้วก็อยากจะฟังพลังงานเขาต่อก็ฟังได้ แต่ใครรู้สึกว่าไม่ค่อยตรงตรงไม่เยอะแต่ว่าอยากจะฟังเพลินๆก็ได้เลยนะคะอ่ะทีนี้เราจะเช็คพลังงานของเขาคนนั้นกันเนาะว่าตอนนี้พลังงานของเขาที่มีต่อคุณ เป็นยังไงนะคะ ขอเช็คพลังงานของเขา ที่มีกับคุณในตอนนี้ว่าเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที ขอเช็คพลังงานของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณนะ ว่าตอนนี้พลังงานของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณเป็นยังไง ขอเปิด5ใบนะคะ แล้วก็ขยายอย่างละ1ใบเนาะ สี่ถ้วยนะ10ไม้ อ๋อ เขาทำเหมือนกัน Hermit เขาก็เข้าถ้ำเนาะ คุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแต่เขานี่คือเข้าถ้ำเลยนะ โอ้5ถ้วย Nine of Swords ขยายอย่างละหนึ่งใบนะคะ อ๋อ หกเหรียญ Magician โอ้ย สี่ดาบ โอ้โห พลังงานเขาหนักอยู่นะคุณ โอ้ The Sun โอ้ Death เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ได้จบลงไปแล้ว เขารู้สึก เขารู้นะคะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ได้จบลงไปแล้วเนาะ พลังงานของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นะ เขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณน่ะ เขาอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ หกเหรียญเนี่ยของคุณเนี่ยเป็นพลังงานแฝงนะ คือเหมือนกับว่าในใจคุณก็มีอยู่บ้าง แต่มันก็เบาบางถ้าเทียบกับความรู้สึกที่คุณหนัก รู้สึกหน่วง รู้สึกหนักในความสัมพันธ์นี้เนาะ ส่วนความรู้สึกของเขา พลังงานของเขาก็คือว่าเขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้ เขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณนะเขาอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมอะ แต่ว่าเขาคิดว่ามัน เหมือนกับว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้อะหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือเขาแบบพยายามที่จะปฏิเสธก็ได้แม่หมอขอขยายดีกว่าขอขยายสี่ถ้วย ขอขยายสี่ถ้วยอ๋อเฮ้ยสี่โอ้โห ชัดเจน จริงๆ เขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณมากๆ อันนี้ชัดเลย อยากกลับมาคืนดีกับคุณ เขายังรักคุณอยู่ แต่เขาคิดว่ามันน่าจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะกลับมา แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ แต่เขาคิดว่ามันน่าจะยาก มันน่าจะยาก ยากมาก เขาก็เลยเหมือนกับ ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยเข้าถ้ำเฉย ก็คือเหมือนกับทำเป็นไม่สนใจซะ ทำเป็นไม่รับรู้ ไม่หือ ไม่อือ ไม่อะไรใดๆ เขาตอนนี้เขาเข้าถ้ำยิ่งกว่าคุณอีก คุณน่ะแค่อยู่ในพื้นที่ของคุณ คุณแค่หยุดความสัมพันธ์ แล้วคุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณเนาะ ในใจคุณอาจจะมีบ้างที่แบบยังมีความรู้สึกของอยากกลับไปคืนดีอยู่บ้างในความรู้สึกของคุณ แต่ว่ามันไม่ได้เยอะ แต่ของเขาอะเยอะ เยอะนะ คืออยากกลับมาคืนดี แล้วเขาก็อยากเริ่มต้นใหม่ แต่เขารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นไปได้ยาก ค่อนข้างจะหนักใจเลยแหละ เขาก็เลยเหมือนกับเข้าถ้ำซะเลย เขาน่าจะหนึ่งเขาเป็นคนที่เป็น introvert เนาะสองเป็นคนที่เวลาเกิดอะไรขึ้นแล้วเหมือนกับหนีปัญหา ปล่อยเบอร์หนีปัญหาไม่ทำอะไรอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ เข้าถ้ำเข้าไปอยู่ในโลกของตัวเองอยู่ใน safe zone ของตัวเอง แล้วก็ไม่ทำอะไร แล้วก็จมอยู่กับความทุกข์ที่แม่หมอใช้คำว่าจมอยู่กับความทุกข์อะ คือ พอเขาคิดว่ามันเป็นไปได้ยากในการที่จะกลับมาคืนดีในการที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ ยากมากเลย ไม่น่าจะเป็นไปได้ เขาก็ไม่รู้ทำยังไง เขาก็เข้าถ้ำกลับไปอยู่ ในโลกของเขา นะคะ แต่ในการกลับไปอยู่ในโลกของเขาในถ้ำของเขาเนี่ยเขาก็ได้แต่ เฝ้านึกถึง อดีตที่ผ่านมา รู้สึกเหงา รู้สึกสูญเสีย รู้สึกเศร้า รู้สึกผิด รู้สึกเสียดาย รู้สึกเสียใจโอ้ยเนี่ยคุณทั้งห้าถ้วยทั้งห้าเหรียญนะ มันคือภาวะของการ อารมณ์ จมอยู่กับความทุกข์อ่ะขอใช้คำนั้นแล้วกันนะ คือจมอยู่กับพลังงานพวกเนี้ย นะคะ โดยที่บางทีเขาก็จะมีบ้างที่แวบๆขึ้นมา นึกถึงอดีตที่เคยมีความสุขร่วมกัน คิดถึงคุณนั่นแหละ ในภาวะที่เขาเศร้าเขาดำดิ่งเขาจมดิ่งอยู่กับความทุกข์ความรู้สึกสูญเสีย ความรู้สึกว้าเหวความรู้สึกของการที่รู้สึกผิดเสียดายเสียใจใดๆเนี่ย มันก็จะมีบ้างที่เขาก็ย้อนนึกถึงความสุขที่เขาเคยมีกับคุณหรือคุณเคยมีให้กับเขานะคะ ก็คือนึกถึงอดีตระหว่างคุณกับเขาที่มีความสุขด้วยกัน ก็จะมีแวบๆนึกถึงขึ้นมาอยู่บ้าง นะคะ แต่ดูทรงแล้วเขาก็ตอนนี้ก็คือน่าจะยังไม่ทำอะไรเนาะก็คง จมอยู่กับความทุกข์ตรงนั้นนะคะ ก็เขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันได้จบลงไปแล้ว เนาะ อันนี้ก็คือพลังงานของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ ซึ่ง จากหน้าไพ่เนี่ย มันไม่ได้บอกถึงการที่เขาคิดหรือพยายามที่จะทำอะไรใด ๆ เนาะ ก็ ถ้ามีก็ มันแวบๆอะมันน้อยมากนะคะ ในขณะที่คุณกำลังก้าวไปข้างหน้า หาสิ่งต่างๆทำใส่ใจสนใจในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง คือความสัมพันธ์กับคนรอบข้างมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นในสถานะแฟนหรือคู่รักเสมอไปนะ อาจจะเป็นคนรอบข้าง อาจจะเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรผู้ร่วมงาน หรือใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกสบายใจรู้สึกแฮปปี้คุณก็สนใจ คนคนนั้นมากกว่านะคะ รวมถึงสิ่งต่างๆ กิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกหรือว่ารายได้เสริมหรือว่า ทักษะความรู้ต่างๆที่คุณชอบ คุณก็ ค้นคว้าศึกษาหา แล้วก็ใส่ใจ แล้วก็เรียนรู้สิ่งนั้นนะคะ ชีวิตคุณกำลังก้าวไปข้างหน้า นะ ไม่รู้ว่าในใจลึกๆคุณจริงๆคุณอยากกลับไปคืนดีกับเขานะ ลึกๆเลยนะ ลึกๆที่มันแฝงอยู่เนาะก็ ไปต่อค่ะ ไปข้างหน้ากับชีวิตของตัวเองทำในสิ่งที่ชอบ อยู่กับคนที่เขาทำให้คุณรู้สึกสบายใจ นะคะ ถ้าคุณยังเสียดายคนคนนี้อยู่เนาะวันหนึ่งถ้ามันใช่มันก็จะกลับมา แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ ชีวิตมันต้องดำเนินต่อไป คุณก็ต้องเดินไปข้างหน้ากับคนหรือว่าสิ่งต่างๆในชีวิต ที่จะทำให้คุณมีความสุขนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานของทั้งคุณและก็เขาในตอนนี้ที่มีต่อกันนะคะ ในการเปิดไพ่ random ในคลิปนี้เนาะ EP ที่ 14 นะคะ